สวัสดีครับนี่คือการทำงานของ
อะไรนะ
กลุ่ม เยาวชนอนุรักษ์อ่าวนาเกลือในวันที่
เออ
สี่อาทิตย์ที่สี่
ลูกเอาเอาลงมาได้เลย
ธันวาคม
ค่ะเอาลงได้เลยใช่ไหมคะ
โอ้ย อย่าจ้า เอาเร็วเดี๋ยวเขาเป็นโหนทับหน้าเอง
มึงมี
อันนี้ทับหน้า
เขาจับขยะไปแล้วนะ
ไม่ไม่มันอย่างนั้นแหละ
อันนี้เอาไว้ทำ
โอ้โห
หาหมึกอ่ะโอ้ยกขาไม่ขึ้นมันขยาย มันยกขาไม่ขึ้น แก
ขอตะกร้าแอร์มาตะกร้าอย่างนั้น
ช่วยนะไป ยืนจะใช้แค่นี้แล้ว
ทับเรือลงแล้วนู่น
น้องนี่อะไรอย่างเงี้ย ติดคุณเปิ้ลมาดิเปลี่ยนไปรู้สึก บ้าบ้า ตื่นเต้น
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง วันนี้คลองโล่งกว่าเดิมเยอะเพราะว่าเป็นอาทิตย์ที่สองแล้วขยะ อันนี้เป็นลูกชายของแกนนำ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยกลายเป็นเด็กแว้นไปแล้ว <laughs> อันนี้หลานของแกนนำกินอย่างเดียวอืด
หงายไปอ่ะ ตรงหงายอ่ะ
วันนี้มี option มีชุดเอี้ยมกันน้ำ
มันหนักนะ เดี๋ยวพี่
อาทิตย์ที่แล้วมาลงไม่ได้นะพี่ไม่มีชุดเอี้ยมอ๋อทีนี้เต็มฟอร์ม
เอาเหยียบไปฝั่ง แล้วคนเนี่ยจะลงยังไง เอาไว้ ทำไมไม่มาลงตรงนี้ตรงดินอ่ะ ตรงนี้มันตื้น
อุ้ยแต่เท่มากเลยเนี่ย มาเออข้าวไอ้เธอไม่ต้องไปเป็นดำแล้ว
โลตัสโลตัสเจอโลตัสเลย
เดี๋ยวใครไปสมัครเต้นหลีนี่โดนตีให้เก็บขยะ
เอาเอาขา